สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูรีวิวคันที่สองนะครับ คันนี้ใช้เครื่อง สิบสี่ แรงนะครับ ใช้เกียร์สองตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัว แล้วก็มีล้อถ่วงหลังครับ ล้อถ่วงหลังไม่มีเพลานะครับ ไว้ถ่วงน้ำหนักเฉยๆ โอ้เกียร์ใหญ่เลย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามความแรงคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ